เจ๊ เจ๊ตื่นเจ๊ตื่นเจ๊เจ๊เจ๊ตื่นแล้วเจ๊ เจ๊
เจ๊
โอ๊ย อะไร
นี่เจ๊โรงแรมเราทำท่าจะอยู่ไม่ได้แล้วนะผีห้องนู้นน่ะดุมากเลยอะ
นี่มันโรงแรมนะไม่ใช่วัด
อุ้ยเจ๊จะเถียงผมทำไมผมบอกว่าผีดุก็ผีดุนี่เจ๊
ไม่มีผีไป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 ทำงาน
ไม่เจ๊มันดุจริงๆนะไอ้ห้อง
มันไอห้องเนี้ยห้อง6/5
เออนั่นแหละผีดุมากผมว่าเจ๊เนี่ยรีบหาทางหาหมอผีมาปราบผีด้วยเจ๊นะ
เออวันหลังแล้วกันวันนี้ฉันจะนอน
โอ้ยเจ๊โอ้โหดูนี่นะเอะอะนอนเอะอะนอนนี่มึงนอนจนตากลับแล้วมึงยังไม่เบื่ออีกนะอีเจ๊
เฮ้ย
นี่กูไม่ติดแล้วเป็นเจ้าของแล้วกูเข้าไปข่มขืนแล้วเนี่ย
ยังคิดอีกเหรอ ไปเถอะไปทำงาน
ไปไป มึงไปทางนู้นนะเดี๋ยวกูไปทางนี้แยกกันจะได้ไม่เจอผี